แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,500 คำในหัวข้อเกี่ยวกับ 2030 Thailand New Gaan และราคาที่เกี่ยวข้องพร้อมบทนำช่องในภาษาไทย ไม่มีตัวหนาและไม่มีชื่อช่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่จะอัปเดตข้อมูลเทคโนโลยี รถยนต์และนวัตกรรมใหม่ๆ จากทั่วโลกให้คุณได้ติดตามก่อนใคร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยในปี 2030 ซึ่งมีชื่อว่า 2030 Thailand New Gaan ซึ่งเป็นรถยนต์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งในและต่างประเทศ ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ที่ล้ำสมัย แต่ยังรวมถึงฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมของวงการยานยนต์เลยก็ว่าได้ เริ่มจากคำว่ากันที่มาจากภาษาอังกฤษว่า go on หรือในภาษาไทยที่สื่อถึงการเดินทาง การเคลื่อนไหวซึ่งเหมาะมากกับภาพลักษณ์ของรถยนต์แห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึงคันนี้ 2030 Thailand New Gaan เป็นรถยนต์ที่พัฒนาโดยกลุ่มวิศวกรรุ่นใหม่ของประเทศไทยร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก จุดเด่นหลักๆของรถคันนี้คือการใช้ระบบพลังงานสะอาด 100% โดยมีให้เลือกทั้งแบบพลังงานไฟฟ้าล้วนและพลังงานไฮโดรเจน จุดนี้ทำให้มันกลายเป็นรถยนต์แห่งอนาคตที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและการประหยัดพลังงาน รูปทรงของตัวรถเป็นแบบ cross futuristic ที่ผสมผสานระหว่าง SUV และคูเป้เข้าด้วยกันอย่างลงตัวด้านหน้าเน้นความโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า LED แบบ Full Matrix พร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติตามการเลี้ยวของพวงมาลัย ส่วนด้านท้ายดีไซน์เน้นความเรียบหรูแต่แฝงด้วยความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่สามารถยืดหดได้ตามความเร็วรถ มาดูกันในเรื่องของเทคโนโลยีภายใน 2030 Thailand New Gaan มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Holographic AR Dashboard ที่สามารถแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์บนกระจกหน้ารถโดยผู้ขับขี่สามารถควบคุมระบบต่างๆด้วยเสียงหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของดวงตา ไม่ต้องใช้นิ้วแตะหน้าจอให้เสียสมาธิอีกต่อไป ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย AI Guardian 7.0 ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่แบบ Deep Learning หากระบบตรวจพบว่าคุณกำลังเหนื่อยหรือขับรถผิดปกติ มันจะเตือนทันทีหรือหากมีความเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุ ระบบจะสั่งหยุดรถอัตโนมัติ ที่นั่งภายในห้องโดยสารสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระ 4 จุดพร้อมระบบนวดในตัวที่ปรับตามสรีระของแต่ละคน วัสดุที่ใช้ภายในรถเป็น bio leather ที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ 2030 Thailand New Gaan คือระบบ Autopilot 6.2 ที่สามารถขับเคลื่อนได้เองทั้งในเมืองและทางหลวง โดยคุณสามารถนั่งพักผ่อนคลายหรือแม้กระทั่งประชุมออนไลน์ขณะรถกำลังวิ่งได้เลย ระบบนี้เชื่อมต่อกับคลาวด์กลางที่วิเคราะห์สภาพจราจรทั่วประเทศแบบเรียลไทม์ แล้วเรื่องราคาล่ะ สำหรับราคาที่คาดการณ์ของ 2030 Thailand New Gaan จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,390,000 บาทสำหรับรุ่นพลังงานไฟฟ้าล้วนและประมาณ 1,690,000 บาทสำหรับรุ่นไฮโดรเจน ซึ่งราคานี้รวมระบบ Smart Grid Charger และบริการซ่อมบำรุงฟรี 5 ปีเรียบร้อยแล้วถือว่าคุ้มค่ามากถ้าเทียบกับฟีเจอร์ทั้งหมดที่รถคันนี้ให้มา โดยเฉพาะในช่วงปี 2030 รัฐบาลไทยคาดว่าจะมีนโยบายสนับสนุนรถยนต์พลังงานสะอาดอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งในเรื่องภาษีการลดค่าจดทะเบียนและการให้เครดิตภาษีเพิ่มเติมทำให้ราคาสุทธิของรถรุ่นนี้อาจลดลงอีกประมาณ 10-15% เลยทีเดียว แน่นอนว่าเมื่อรถยนต์คันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ จะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นให้ตลาดรถยนต์ในไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัวเป็นยุคของรถยนต์อัจฉริยะที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยในชีวิตประจำวัน อย่าลืมว่ารถยนต์ 2030 Thailand New Gaan ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสมาร์ทโฮมของคุณได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟบ้านแอร์หรือแม้กระทั่งสั่งเปิดประตูบ้านล่วงหน้าเมื่อคุณกำลังจะถึงบ้าน ทุกอย่างสั่งการผ่านรถได้หมด และแน่นอนครับว่าเราจะคอยอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้ทุกคนได้รู้ก่อนใคร ทั้งวันเปิดตัวจริงสเปคเต็มรีวิวแบบจัดหนักและโปรโมชั่นที่น่าสนใจของ 2030 Thailand New Gaan ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับรถยนต์รุ่นนี้ หรือคุณอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนในอนาคต เราจะนำความเห็นของคุณไปพัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการให้มีภาพประกอบ หรือให้แปลงเนื้อหานี้เป็นเสียงพากย์หรือสไลด์วิดีโอ ก็บอกได้นะครับ